ทะเลมี
ทะเลมีอะไร
แสดงว่าบริเวณนั้นเนี่ยมันเป็นน้ำลึกแล้วแสงไม่สามารถที่จะทะลุ
ทะเลมีคลื่นค่ะทะเลมีคลื่น
สิ่งมีชีวิตได้เลยเนาะ
ใช่ค่ะทะเลมีคลื่นแล้วอะไร
ที่
ทะเลมีคลื่น อะไรนะที่ทำให้เกิดคลื่นในทะเลได้ อะไร อะไรคะ น้องเหนือตอบดังๆลูกลมใช่ไหมลูกเก่งมากปรบมือให้น้องเหนือหน่อยลูกลมที่สามารถทำให้เกิดคลื่นในทะเลได้ เอ๊ะแล้วมีอะไรอีกที่สามารถทำให้เกิดคลื่นในทะเลได้นอกจากลม มีอะไรอีกคะ โอ้เยอะมากเลยใครนะลูกตอบดังๆการเกิดแผ่นดินไหวใช่ไหมลูก ปลาฉลาม มีม้าน้ำมี มีแมงกะพรุน ปลานีโมแล้วคลื่นล่ะแล้วคลื่นมีอะไรคะใต้ทะเล มีสาหร่ายเก่งมากเลยอะไรอีกคะ แนะนำนะคะวิธีการใช้อุปกรณ์ในการทดลองทะเลในกล่องนะคะอุปกรณ์ก็จะประกอบไปด้วยนะกล่องพลาสติกนะคะมีทรายนี่ทรายทำไมต้องมีทรายทะเลต้องมีทรายใช่ไหมลูกนะคะใช่ค่ะเอ๊ะทำไมต้องมีเกลือด้วยเพราะทะเลมันมีรสชาติเป็นยังไง อ่าเราก็จะหยอดเกลือลงไปนิดนึงนะคะในการทดลองทีนี้ในตะกร้าก็จะประกอบไปด้วย มีน้ำมันเอาไว้ทำอะไรลูก ให้นักเรียนออกแบบ สิ่งมีชีวิตอยู่ใต้ทะเลออกแบบสิ่งมีชีวิตที่อยู่ใต้ทะเล ไม่ว่าจะเป็นกุ้งหอยปูปลาใช่ไหมลูกอ่า ต้นอ่าใต้ใต้ท้องทะเลก็จะมีอะไรด้วยมีหินให้นักเรียนออกแบบทะเลลูกส่วนประกอบเยอะแยะเลยแล้วก็มีปะการังด้วยนี่นี่นี่ปะการังจำลองนะคะปะการัง ออกแบบทำยังไง อ่า ใครจะช่วยกันออกแบบ พวกครูก็ได้จำลองจำลองทะเลเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะขั้นตอนต่อไปก็คือให้นักเรียนสังเกตว่าตอนนี้ ตอนนี้ทะเลถ้าถ้าเปรียบเทียบก็คือทะเลมันมีคลื่นไหมคะตอนนี้มีคลื่นไหม มีคลื่นไหมคะไม่มีเพราะว่า ตอนนี้ก็คือเปรียบเสมือนทะเลมันกำลังสงบถูกไหมลูกอ่าไม่มีคลื่นแล้วอะไรที่ทำให้เกิดคลื่นในทะเลได้ ลมใช่ไหมลูกใช่ไหมคะอ่าลมจะเป็นตัวหรือเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดคลื่นในทะเลขั้นตอนต่อไปนะคะคุณครูจะให้เราเปรียบเทียบระหว่างที่ทะเลมีคลื่นกับไม่มีคลื่นมีอะไรที่แตกต่างกัน อ่าปิดฝากล่องค่ะทุกกลุ่มค่ะอ่าเร็ว ปิดฝากล่องเสร็จแล้วให้เขย่าเขย่าแบบไหนกลุ่มนั้นปิดยังลูกเขย่าแบบนี้ค่ะเขย่าไปเขย่ามา อ่าแล้วสังเกตว่าเกิดอะไรขึ้น อ่าเวลาเราเขย่าแล้วเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง อ่าสีของน้ำทะเลเป็นยังไงลูกสีเปลี่ยนไปไหม อ่าสีเปลี่ยนไปเข้มขึ้นใช่ไหมลูก อ่าแล้วมีสิ่งมีชีวิตหรือมีอะไรที่อ่าเคลื่อนที่บ้างคะมีอะไรเคลื่อนที่บ้างลูกขณะที่เราเขย่า
ต้นไม้
อ่ามันมีสิ่งมีชีวิตเกิดการเคลื่อนที่ด้วยเนาะหลังจากที่เราทำการทดลองไปแล้วนะคะอะไรที่ทำให้เกิดคลื่นในทะเลลูก อะไรที่ทำให้เกิดคลื่นในทะเลคะ อะไรคะพูดดังๆลูกลมลมพายุได้เพื่อนที่เพื่อนตอบว่าพายุก็ได้เหมือนกัน
เราพบว่า เกิดจากลมแผ่นดินไหว ก็ได้ค่ะ